ม่วนอกม่วนใจ๋ ของกิ๋นลำขนาด อร่อยแต๊เจ้า สวัสดีเจ้า กิ๋นข้าวหรือยังเจ้า มาเด้อเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้น้องจะปามาแอ่วเทศกาลของกิ๋นเด็ดของดังเมืองเหนือ เอามาไว้ตี้นี่ตี้เดียวเลยเจ้า ก่อนสิพาไปเบิ่ง อีหล่าสิขออนุญาตใส่เสียงในฟิล์มก่อนเด้อจ้า ปาไปย่างตลาดกั๋นจ้า
ม่วนอกม่วนใจ๋ ของกิ๋นลำขนาด อร่อยแต๊เจ้า เริ่มแล้วจ้า เทศกาลรวมของกิ๋นเด็ดๆ ของดังเมืองเหนือ แนวกิ๋นหลากหลายเลยจ้ะ ตี้ตลาดอร่อยแต๊เจ้า ฟู้ดเฟสติวัล ตี้ยกร้านดังบ่ว่าสิเป๋นหม้อแม่ตูน กุนช่ายหมูกรอบ กุยช่ายมหานคร จักกะบุ๋มปลาร้าทอด ลูกชิ้นหมูหันครัวลุงลง และร้านดังอีกหลายหลายจ้ะ ยกมามื้อนี้กว่า 80 ร้านเลยจ้ะ มารวมไว้หม่องนี้แล้ว ลานกิจกรรมชั้น 1 เซ็นทรัลเชียงรายจ้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กันยายน 2568 7 วันเต็มๆ เลยจ้า ตื่นเต้นกว่าหมู่ก็อีหล่านี่ล่ะจ้า ฟ้าวมาก่อนหมู่เป็นมื้อแรกเด้อจ้า ขนาดมามื้อแรกนะ คนก็หลายหลายจ้ะ คึกคักครึกครื้นสุดๆ เลยจ้า
ไมสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตชุบ
ในงานมีแต่แนวแซ่บๆ หลากหลายทั้งคาวและหวาน ย่างไปทางใดก็อดใจ๋บ่ไหวจ้ะ ต้องแวะสู่ร้านเอาโลดจ้ะ อีหล่ารับรองเลยว่าย่างช็อปในงานนี้ต้องพุงกางแน่นอนเลยจ้ะ
ข้าวเกรียบนายเกาะของแท้ ต้องมีหูหิ้วสีแดงนะจ้า
ย่างในงานอีหล่าก็มีพ่อแม่ FC ที่จ๋ำอีหล่าได้ มาขอถ่ายรูปด้วยความอบอุ่น อีหล่าน้อยกราบขอบคุณด้วยหัวใจเด้อจ้า ฮักอีหล่าน้อยหน่อยๆ แต่ฮักอีหล่าโดนๆ เด้อจ้า ปะจ้า บาดนี้อีหล่าสิพาไปย่างตลาดจ้า ร้านแรกเลยจ้า มาแล้วต้องแวะ ติดใจกุนช่ายจากรอบที่แล้ว โอ้ บ่แม่น โอ้ บ่แม่น ติดใจหมูกรอบจากคราวที่แล้ว รอบนี้สิพลาดได้จั่งใด
ร้านกุนช่ายหมูกรอบจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ครั้งที่แล้วกินเป็นชิ้นๆ ไปแล้วใช่ไหม
จ้า
ครั้งนี้จะให้กินเป็นเส้นได้ไหม ลองกัดชิ้นนี้อร่อย กัดอย่างนี้เลย เป็นไง อร่อยไหม
แซ่บบักคักเลยจ้า
ไปอีกที โอ้ย เป็นไง อร่อยไหม
แซ่บบักคักเลยจ้า
แซ่บคักเลยจ้า โอเค เดี๋ยวฝากไว้ให้กินนะ โอเค ครับผมก็นะครับ จากร้านกุนช่ายหมูกรอบนะฮะ เราอยู่เชียงราย 9 ถึง 15 กันยานะฮะ ยังไงมาหากันทุกวันนะจ๊ะ นี่ก็ขอบคุณตัวเล็กด้วย อุตส่าห์มาหานะจ๊ะ
ใผมาก็ต้องชิม เนื้อหมูกรอบรสชาติพรีเมียม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อยากซื้อเมือบ้านจัก 10 โลแน่เนาะ
ลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมูหันครัวลุงลง ที่รสชาตินัวพอดี เด้งๆ นุ่มๆ
ลูกชิ้นหมูหันครัวลุงลงจ้า
ร้านพุนๆ ร้านคุณตั๊กแตนชลดา เปิ้นขายอิหยังน้อ ไปเบิ่งกั๋นจ้ะ กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้อีหล่าสิอุดหนุนไปฝากอีแม่ก่อนจ้ะ นั่นเด้จ้า แม่นอิหยัง จักกะบุ๋มปลาร้าทอด ของเด็ดในงานคือกั๋น อันนี้ของมักยายเด้อจ้ะ ขึ้นว่าปลาร้ายายนี่มักซุแนว อีหล่าสิจัดไปฝากยายก่อนจ้ะ นั่นเด้ นั่นเด้ แม่นหยัง ปี้ซันตั๋วนั้น อีหล่าแวะไปฮ้อนแอ่วนำก่อนนะ กุยช่ายมหานคร เจ้าเก่าตลาดพลู ร้านปี้ซัน
โอ้
กุยช่ายก็แซ่บ แจ่วก็หวาน จักสิสะออนอิหยังก่อนจ้ะ ยาวๆๆ นำกันเลยจ้า
กุยช่ายมหานครซีซั่น แวะมากันหลายๆ เด้อจ้า
หม่อมแม่จูน เมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งในงาน ที่ต่อคิวยาวคือกันจ้ะ ได้มามื้อนี้แล้วต้องลองจ้า อีหล่าบ่พลาดแน่นอน ช็อปมาหลายร้านก็เมื่อย หิวน้ำแล้วจ้ะ อีหล่าหาน้ำเย็นๆ กินกันนะ นี่เลย ชื่นใจ สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
บ่รอช้า ย่างต่อเลยจ้า ว้าว ของโปรด ของโปรด มาเทื่อใดอีหล่าต้องบ่พลาด นั่นก็คือไก่ย่างสามลิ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 จ้า ที่เนื้อไก่ย่างนุ่มๆ หอมๆ และด้วยซอสฉ่ำๆ ย่างมาจากใหม่กะเบิด อีหล่าบ่รอช้า จัดไปเลยจ้า
ไก่ย่างสามลิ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 จ้า
และอีกเมนูเด็ดในงานจ้า ที่มาแล้วต้องลอง บ่ลองบ่ได้ มาแล้วต้องต่อคิวจ้ะ นั่นก็คือหมูย่างเฮียอ๊อฟเมืองตรัง ย่างด้วยสมุนไพรที่เพิ่นหมัก เฮ็ดสูตรเฉพาะบ่คือไผ หอมๆ สมุนไพร ถ้าได้ซิมแล้วสิติดใจจนนอนบ่หลับเลยจ้ะ เพราะว่าคิดฮอดอยากกินอีก ภายในงานมีร้านค้าหลายร้านให้เลือกช็อป ทั้งคาวและหวาน เลือกชิมกันอย่างเต็มที่เลยจ้ะ ในหลากหลายเมนู ซึ่งอาหารแต่ละเมนูเป็นอาหารที่ปรุงสดใหม่ น่ากินทุกๆ เมนูเลยจ้ะ หลายคักหลายแน่จ้ะ ยกมามื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นเฮียรัตปลาละมุน ขนมปังเวอร์ ลูกชิ้นเรือสามลำ ราชาเกี๊ยวต้มหมูเด้ง สุวิมลหอยจ้อ หมวยเล็กเกาลัด แล้วกะมีคลุกไก่ฉีก เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่น ข้าวเกรียบเห็ดหอมนายเกาะ อันนี้ก็ต้องแวะมาชิมเด้อจ้ะ กรอบๆ เอกอร่อยแกงไต เป็ดย่างสมทรง ข้าวหลามยายไห้
ข้าวหลามหนองมนชลบุรี ไปกันจ้า
ข้าวหลามหนองมนชลบุรีจ้า มาแล้ว มาแล้ว มายามใดติดใจยามนั้น ไส้จุกๆ ฉ่ำๆ หอมหวานมันแซ่บ มีหลากหลายรสชาติให้เลือก มาแล้วต้องแวะเด้อจ้า ข้าวหลามหนองมนชลบุรีจ้า
แซ่บบักคักเลยจ้า
เทพเลิศหมูกรอบ ลูกชิ้นเต๋าลุยสวน จ้าไปเลยจ้ามื้อนี้ และอีกหลากหลายร้านค้า ยกมากว่า 80 ร้านค้าเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องต้องมาชิมมาช็อปกันเด้อจ้ะ อีหล่าบ่ท้อ ย่างต่อกันเลยจ้า แม่นเอียงนั่นเอียงนั่น ก็เป็นใหญ่ๆ โพโวเพแว
ข้าวห่อใบบัวอัมพวาจ้า
ข้าวห่อใบบัวอัมพวา เทื่อแรกที่อีหล่าลองชิม แปลกใหม่บ่คือไผ มาลองกันเด้อจ้า
แซ่บบักคักเลยจ้า
แซ่บคักแซ่บหลาย แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ เจ๊สีสำเพ็ง ห่อหมกทะเลย่าง คนก็ต่อคิวหลายหลาย ป๊าด เป็นตาแซ่บหลายจ้ะ
ข้าวเกรียบแฮเดหอมๆ จ้า
อร่อยไหม
แซ่บจ้า
แซ่บจ้า ขอบคุณครับ คำใหญ่ๆ ด้วย กรอบปะ
จ้า หลากหลายโพดโพ โดนๆ สิมีมาแบบนี้ จัดหนักจัดเต็มให้พ่อแม่พี่น้องชาวเจียงฮายเจ้า ได้ช็อปกันอย่างเต็มที่ อิ่มกันอย่างเต็มท้อง เทิงม่วนเทิงอิ่ม ม่วนอกม่วนใจ ของกินลำขนาด อร่อยแต๊เจ้า
อิหล่าสไมล์จ้า กดติดตามช่องเฟซบุ๊กและติ๊กต็อกให้นำเด้อจ้า กดกระดิ่ง กดถูกใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า
ก่อนกลับบ้านในมื้อนี้ อีหล่าก็มีโอกาสขึ้นไปเทิงแว แสดงความสามารถเล็กๆ น้อยๆ เทิงอินเทิงม่วน ม่วนซื่นโฮแซวหลายจ้ะ
ขอต้อนรับกับอ้ายภัคคีจ้า
และในมื้อนี้อีหล่าก็มีโอกาสได้พ้อกับอ้ายภัคคี เพิ่นสิจำนางอายต่อน้อยได้บ่น้อ โอ้ย อ้ายภัคคีมาหล่อแท้จ้ะ เธอเขินหลายจ้ะอีหล่า ดีใจบ่คักเลยจ้ะ มาเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงรายและพื้นที่ใกล้เคียง เชิญมาชิมมาช็อป ซึ่งมีศิลปินมาร่วมงานหลายท่าน ตั้งแต่วันที่ 9 ฮอด 15 กันยายน 2568 ที่เซ็นทรัลเชียงรายเด้อจ้า อีหล่าซื้อของนักมากเลยจ้า อีหล่าสิเอาไปฝากยายเด้อจ้า ไผอยู่จังหวัดใกล้เคียง รีบมาเลยเด้อจ้า อีหล่าสิเอาไปฝากยายก่อนจ้า